สวัสดีครับวิภาวดี 60 รถสวยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มีรถสวยๆมานำเสนอพี่ๆอีกหนึ่งคันนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ All New Isuzu ตัว Highlander นะครับผม ปี 2012 ตัว Double Cab นะครับผม ตัวเครื่อง 3.0 นะครับผมเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นรถบ้านนะครับคันนี้ สีสันของตัวรถนะครับผมสวยนะครับผมเดิมบางรับประกันโครงสร้างให้เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง 3,000 นะครับผม ตัว Z Patrick นะครับผมเครื่อง 3.0 DDI VGS นะครับผม Z Patrick นะครับตัวนี้ สีสันของตัวรถนะครับผมสวยเดิมบางนะ รับประกันโครงสร้างให้เหมือนเดิมนะครับผม ล้อแม็กบันไดข้างแม็กไลเนอร์มีให้ครบเลยเรียบร้อยนะครับผม สีสันของตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ล้อแม็กนะครับ ใส่มาให้หล่อๆนะครับล้อแม็ก N5 นะครับยางขอบ 18 นะครับผม รถเดิมๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม มาดู ตัวรถกันก่อนนะครับผมตัวรถนะครับผมด้านหน้านะครับผมไฟหน้านะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม ใสๆแบบนี้นะครับผมกระจังหน้าชุบโครเมียมนะครับ ด้านซ้ายใสๆแบบนี้นะครับผม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผม ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัวท็อป Z Patrick นะครับผมล้อแม็ก N5 นะครับผมN5 Racing นะครับยางนะครับผมเดี๋ยวผมดูปียางนะครับ ยางปีลึกหน่อยนะครับผมตัวนี้เป็นของดันลอปนะครับขอบ10ปี 2017 นะครับผมล้อแม็กแต่ว่าล้อแม็กสวยๆนะครับผมระบบช่วงล่างนะครับผม ซุ้มซอกสวยๆแบบนี้นะครับ เจ็ดซีนะครับแห้งๆแบบนี้นะครับผมเข้าไปข้างในนะครับผมระบบช่วงล่างดีนะครับ เป็นตัวท็อปของเขานะครับระบบช่วงล่าง นุ่มสบายนะครับผม เสริมบันไดเสริมข้างนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ เรามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปดูภายในตัวรถนะครับผม กุญแจนะครับผมเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมเป็นกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้ กุญแจรีโมทนะครับผมกระจกปรับพับข้างไฟฟ้านะครับตัวนี้มีการลื่นไถลนะครับผม มีการลื่นไถลนะครับ เลขไมล์นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมอยู่ที่ เดี๋ยวขอดูนะ193,000 กว่ากิโลนะครับ193,000นะครับผม เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมแอร์ดิจิตอลนะครับผมหน้าจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้ตัวเป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับผม เป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับพลาสติกบันไดนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผมด้านล่างนะครับผม พรมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ สวยๆนะครับผม น็อตประตูด้านหลังนะครับผมไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่ขยับนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับผม เม็ดอาร์คตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับผม น็อตซอกน็อตซอกประตูน็อตแก้มนะครับผม ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม ล็อกกระจกนะครับผมเซ็นทรัลล็อกพวกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม ระบบนะครับผมเบาะคู่หน้านะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับผมเป็นตัวของแซดแพทริกนะครับผมผ้าหลังคาสวยๆสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับ ผมพื้นสวยๆนะครับผม แผงประตูนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผม มีร่องรอยการใช้งานบ้างตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผมตัวรถเป็นปี 2012 นะครับตัวนี้นะครับผม เรามาดูด้านหลังของตัวรถนะครับผม เบาะด้านหลังนะครับผม เบาะด้านหลังนะครับผมเปิดเข้ามานะครับผม เบาะนะครับผมสีน้ำตาลนะครับผม สีน้ำตาลนะครับตัวนี้ไม่มีฉีกขาดนะครับผมเบาะสวยๆแบบนี้นะครับผม ผมพื้นนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับผม ผมพื้นสะอาดสะอ้านเลยนะครับผมเบาะด้านหลังของตัวรถนะครับผม สวยๆแบบนี้ทั้งสองด้านนะครับผม ที่วางแก้วนะครับผมที่วางแก้ว มีให้เรียบร้อยสวยๆนะครับ ตัวนี้ น็อตประตูด้านหลังนะครับผมน็อตประตูด้านหลังนะครับผมสวยๆแบบนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม แผงประตูด้านหลังนะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผมร่องรอยการใช้งานของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้มีน้อยนะครับผมด้านหลังของตัวรถ เม็ดอาร์คนะครับผมมาดูเม็ดอาร์คของตัวรถนะครับผมรถเดิมๆนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับสำหรับคันนี้ เบาะสวยๆแบบนี้นะครับผมเบาะด้านหลังสวยๆเลยผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับผม เรามาดูนะครับกระบะนะครับผม กระบะนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ บันไดข้างนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ บันไดข้างเดิมๆล้อแม็กนะครับผมด้านหลังล้อแม็กนะครับตัวนี้ด้านหลังล้อแม็ก N5 Racing นะครับผมล้อแม็กสวยๆนะครับผม แม็กสวยๆนะครับผมดูเชสซีนะครับผมเชสซีแห้งๆนะครับตัวนี้ เชสซีแห้งๆนะครับผม ดูเชสซี โอเคนะครับ ล้อแม็กหล่อๆแบบนี้นะครับผม ด้านข้างของตัวรถนะครับ เรียบนะครับไฟท้ายนะครับผมไฟท้ายไม่มีแตกหักนะครับผม ไฟท้ายนะครับผม ติดทุกดวงนะครับผมตัวนี้ไฟท้าย โลโก้นะครับผม Z Patrick เนี่ย 3.0 DDI VGS นะครับผม ตัวกล้องมองหลังนะครับ เปิดด้านหลังดูนะครับผม แม็กไลเนอร์นะครับผมแม็กไลเนอร์ร่องรอยของการใช้งานมีบ้างนิดหน่อยตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับตัวนี้ตะเข็บนะครับเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับผม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ ซอกร่องกระบะนะครับผม เดิมๆนะครับผมไม่มีผุนะครับผม สวยๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม ดูพื้นดูพื้นเอียงดูหน่อยนะครับผม พื้นกระบะนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม มาดู ช่วงล่างของตัวรถนะครับผม ระบบช่วงล่างยางนะครับผมยางอะไหล่นะครับผม ยางอะไหล่สวยๆนะครับผมระบบช่วงล่างแห้งๆนะครับผม ระบบช่วงล่างแห้งๆนะครับตัวนี้ ระบบโช้คระบบช่วงล่างนะครับยางหัวโช้คหูแหนบดีนะครับผมไม่มีเสียงดังนะครับผมเวลาการขับขี่ของตัวรถนะครับ สวยๆเลยนะครับผม เสริมท้ายเดิมๆจากโรงงานเรามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นลงได้ปกตินะครับผมตัวนี้ไฟท้ายด้านนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้ไม่มีแตกหักนะครับผม สีด้านข้างของตัวรถนะครับผมฝั่งด้านซ้ายนะครับผม บางๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ป้องๆแบบนี้นะครับล้อแม็กสวยๆเลยนะครับผมทั้งสองด้านเลยนะครับผมล้อแม็ก เดิมๆจากล้อแม็กแต่งให้ใหม่ของเป็นของ N5 นะครับผมสวยๆแบบนี้ครับ เชสซีนะครับเลี่ยมๆแบบนี้นะครับผม ยางอะไหล่เอาดอกอยู่สวยมากเลยนะครับผม บันไดข้างนะครับผม เดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ เรามาดูภายในตัวรถกันนะครับผม ภายในฝั่งด้านซ้ายของคนขับนะครับผม เบาะนะครับเป็นสีน้ำตาลไม่มีฉีกขาดนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลย ด้านหลังของเบาะนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมที่วางแก้วมีให้เรียบร้อยแล้วพรมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้ สวยๆผ้าหลังคาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผ้าหลังคาสวยๆนะครับ แผงประตูนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผม แผงประตูนะครับผม โอเคเราไปดู ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ด้านหน้านะครับผมน็อตประตูนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับผม ผมพื้นนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม ลืมบอกไปนะครับผมเบาะหน้านะครับผมด้านคนขับนะครับผมเป็นตัวปรับสไลด์ไฟฟ้านะครับผม หัวเกียร์ออโต้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมแอร์ออโต้นะครับ วิทยุ CD นี่ เป็นของเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมตัวนี้ ไม่มียี่ห้อแต่ว่าเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมเกคอนโซลด้านหน้านะครับสวยๆนะครับผมภาษีนะครับ25 ตุลา 2568นะครับ25 ตุลา 2568นะครับผมภาษีหมดเดือนตุลานะครับผมเอกสารนะครับ เอกสารพร้อมโอนครับรถคันนี้เป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วรับประกันการโอน 100% นะครับผมรถคันนี้ผมโอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูเกะคอนโซลด้านหน้าของตัวรถนะครับผม เกะคอนโซลด้านหน้าตัวรถสวยๆแบบนี้นะครับผมแอร์แบ็กนะครับเป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับตัวนี้เป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับผม น็อตแก้ม น็อตแก้มนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ น็อตแก้มนะครับผม มาร์กสีอยู่ครบเลยนะครับผมแผงประตูด้านหน้านะครับผมแผงประตูด้านหน้าของตัวรถนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผมสวยๆริ้วรอยของการใช้งานมีบ้างนิดหน่อยตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผม เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คประตูนะครับผม ดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คนะครับผมเดิมๆนะครับจากโรงงานเลย เม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้นะครับ พลาสติกบันไดนะครับผม พลาสติกบันไดสวยๆแบบนี้นะครับผม ร่องรอยของการใช้งานก็มีบ้างตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผม รถปี 2012 นะครับตัวนี้น็อตประตูพวกนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ กระจกมองข้างนะครับผมมีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้มีปรับไฟเลี้ยวนะครับผม ใส่เสื้อปุ๋ยนะครับถ่ายนะครับผมรีวิวเลยวันนี้นะครับผม สีสันของตัวรถ แก้มนะครับผมบางๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด ฝากระโปรงดูห้องเครื่องนะครับผม ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาทดลองการขับขี่ของตัวรถนะครับผมว่าอัตราการเร่งอัตราการเปลี่ยนเกียร์ของตัวรถนะครับจะประมาณ ยังไงนะครับผม มาดูห้องเครื่องกันนะครับผม คานหน้านะครับจุดแรกนะครับคานหน้านะครับผมเดิมๆน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่ขยับนะครับผมคานหน้านะครับเพจเดิมจากโรงงานนะครับผมมาดูน็อตแก้มกันนะครับน็อตแก้มนะครับผม ไม่ขยับนะครับน็อตแก้มไม่ขยับนะครับผม มีขยับแค่นิดเดียวแค่น็อตฝาหน้าเหมือนจะขยับทำสีหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับผม หรือเหมือนมีรอยแต่ว่ามันก็ไม่ชัดเจนนะครับผม น็อตซอกนะครับผม เดิมๆด้านหลังห้อง เครื่องนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังของเครื่องนะครับผม ภายในห้องโดยสารเนี่ยห้องเครื่องครับสวยๆ ทำความสะอาดใหม่เอี่ยมนะครับผม มาร์กสีอยู่ครบเลยนะครับผมห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับผมเครื่องแห้งๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มีเบรก ABS ให้นะครับผมรุ่นนี้นะครับ ฝาเครื่องสวยๆนะครับผม ระบบความร้อนปกตินะครับผมระบบความร้อนปกติ ระบบอัตราการขับขี่อัตราการเร่งก็ปกตินะครับผม อันนี้เดิมๆนะครับฝากระโปรงด้านหน้าซีลกาวนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยอยู่ครบนะครับ RH นะครับผมมาดูฝั่งนี้พลาสติกฝั่งนี้ AH อยู่ครบเลยนะครับผม สติกเกอร์ฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมเดิมๆ ตัวนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้ฝากระโปรงด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะครับผมห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Z Patrick Gear Auto นะครับผม เรามาดูสีสันตัวรถท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมพาทดลองขับขี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ All New Isuzu ตัว Highlander ตัว Double Cab 4 ประตูยกสูงแท้โรงงานนะครับปี 2012 เครื่อง 3.0 Z Patrick นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผม พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ที่วิภาวดีซอย 60 กทมนะครับผมเอกสารพร้อมโอนนะครับรับประกันการโอน 100% นะครับคือโอนไม่ได้คืนเงินเต็มจำนวนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับผม หน้าเดิมท้ายเดิมรับประกันโครงสร้างให้เหมือนเดิมนะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0924939977 นะครับ 092-4939977 นะครับ ส่วนราคานะครับผมอยู่ที่ 309,000 บาทนะครับ 309,000 บาท ได้ตัวเกียร์ออโต้ Z Patrick ตัวนี้ไปขับขี่เลยนะครับผมท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมพา ทดลองขับขี่นะครับวนรอบดูรอบนึงนะครับผม ก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเผื่อจะไม่พลาดคลิปที่เราลงใหม่ๆ หรือว่ารถคันที่เราลงมาอาจมีคันที่พี่ๆสนใจนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ลืมนะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดูนะครับผม เครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม เสียงเครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับผม เสียงเครื่องยนต์นะครับนิ่งๆเงียบๆนะครับผม ฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องปกตินะครับผมเดี๋ยวผมพาขับดูนะครับผม เดี๋ยวผมพาลอง ขับดูนะครับผมตัวนี้นะครับผมเบาะปรับ สไลด์ไฟฟ้านะครับตัวนี้โอเค แอร์นะครับแอร์ออโต้นะครับผมเย็นปกติฉ่ำนะครับผมเพิ่งสตาร์ทเองนะครับผมแอร์ใช้งานปกตินะครับผม ตัว P นะครับเกียร์ P นะครับผมเราใส่นะครับ ใส่ตัว D นะครับเรามาลองดู เดี๋ยวผม เดี๋ยว เราปล่อยนะครับผมโอเคนะครับ อัตราการเร่งนะครับผมปล่อยเกียร์อัตราการขับขี่ของตัวรถปกตินะครับผม เกียร์ปกติเลยนะครับผม การขับขี่ smooth นะครับผมตัวนี้ อัตราการเร่งปกติเลยนะครับผมระบบไฟนะครับผมไม่มีขึ้นนะครับผม ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับตัวนี้ปกติเลยนะครับผม โอเคครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมพาลอง วนดูรอบนึงนะครับ อัตราการเร่งของตัวรถนะครับผม ระบบการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ปกตินะครับผม เกียร์เปลี่ยนเร็วนะเกียร์เปลี่ยนเร็วนะครับผม ปกติเลยนะครับผม ครับผม พี่พม่าขอทางถนนหน่อย โอเคนะครับผม ระบบเปลี่ยนเกียร์ปกติเลยนะครับผม เครื่องดีขับขี่ smooth ระบบช่วงล่างแน่นมากครับผม ระบบช่วงล่างดีเลยนะครับผม โอเค ระบบนะครับ ขับขี่ปกตินะครับผม วนกลับมาที่เดิม เครื่องดีนะครับผมขับขี่ปกติเลยนะครับ ก่อนปิดคลิปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมหรือกดกระดิ่งนะครับผมเผื่อพี่ๆท่านใดจะไม่พลาดคลิปนะครับผมที่เราลงทุกวันนะครับหรือประจำนะครับผม พี่ๆท่านใดที่สนใจจริงนะครับ สามารถแอดไลน์หรือว่า ทักมาในเพจหรือว่า ส่วนตัวมาได้นะครับผม มาดูรีวิวจุดที่เราไม่สามารถหรือว่า เราที่ถ่ายไม่ถึงหรือว่ายังไงนะครับผมที่เรา ตกไปนะครับผม สามารถแอดไลน์หรือว่าวิดีโอคอลมาดูส่วนต่างๆได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ